เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจอีกครั้งนะคะ วันนี้นะ ไม่ต้องตกใจที่มาเจอปุ้ยรอบเย็นนะคะ ปุ้ยอยากพามาดูรถเข้าใหม่ บอกเลยว่าอยากขายคันนี้อยากขายมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถนำเข้าคันนี้นะ เป็นรถมีประวัตินะคะ พี่เอ็กนั้นรับประกันเองเลยนะ แล้วก็ซื้อรถมาเองกับมือเลยนะคะ ไม่อยากให้พี่ๆแฟนเพจ XHOMECAR หลายๆท่านพลาดนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดจริงๆกับรถคันนี้นะคะ TOYOTA HARRIER นะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่อง สองพัน นะคะ เบนซินนะ เป็นรถนำเข้าจากศูนย์ J Auto Import นะคะ service ที่เดียวกันเลยนะที่ J Auto Import เช่นกันนะคะสำหรับรถคันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ จด สองพันสิบหก นะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ แต่ถ้าพี่ท่านใดนะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ ปุ้ยขอฝากไว้นิดนึง ใครว่างนะ ทางปุ้ยอยู่โชว์รูมนะคะพรุ่งนี้นะช่วงหก ต่อช่วง เก้าโมงเช้านะคะ ถึง หกโมงเย็นเนาะเราก็มาเจอกันได้นะคะ ที่ซอยลาซาลสี่สิบ นะ เปิดทุกวันนะคะ วันนี้ปุ้ยพามาดูรถเข้าใหม่แบบสดๆเลย พี่เอ็กซ์เพิ่งรับมาเมื่อคืนนะคะ จอดเข้ามานะ วันนี้ปุ้ยก็เลยคิดว่าต้องไลฟ์แล้วแหละ ต้องโชว์สภาพสดๆของรถเข้าใหม่คันนี้นะ เพราะว่ามันสวยกริบจริงเราทำเพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่นเนาะเพื่อมาไลฟ์สดก่อนนะคะ แต่สปาสีสปาภายในและเคลือบแก้วฟรี สองหมื่น นี่เราก็ให้ติดตัวรถไปเหมือนกันนะคะ แต่พี่ๆท่านใดนะปุ้ยบอกก่อนว่าถ้าชอบและสนใจนะรีบทัก inbox ในเพจมาได้เลยนะคะ ไปกันเลยอย่าดูด้านหน้านะปุ้ยมาหาข้อบกพร่องของ เจ้า TOYOTA HARRIER คันนี้ก่อนนะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะ บอกก่อนเป็นรถนำเข้านะคะ จด สองพันสิบหก นะ ด้านหน้านะก็เป็น พูดถึงยังดูเราไม่ รอยน้อยนะ เท่าที่ปุ้ยดูนะคะ เท่าที่ปุ้ยดูนะ เราดูไปพร้อมๆกันเลยนะ อาจจะมีรอยตรงนี้บ้างนะคะ มาเจาะแบบรถเข้าใหม่นะ ยังไม่บอกรายละเอียดออปชั่นเยอะแยะนะคะ จะมาให้ดูว่านี่คือรถคัดของเรานะที่มีคัดแล้วนะ รถสภาพแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูเลขไมล์นะคะ มีรอยตรงนี้หน่อยน้องเนาะ ปกติเนาะกันชนกันชนหน้านะคะ เอ้ยชุดสีเนาะ กันชนล่างกันชนหลังนะคะ กันชนหน้ากันชนหลังนี่ มีรอยก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ปุ้ยบอกเลยว่าคันนี้นี่น้อยมากจริงๆรอยจากเดิมนะคะ ยังไม่เคยเก็บสีนะ อ่า ตัวนี้ก็มีเป็นปกตินะคะ จุดแต้มสีนะ พี่ๆท่านใดอยากได้นะ ถ้าติดเรื่องตรงนี้นะ บอกปุ้ยได้นะคะ ปุ้ยให้ทีมงานนะคะ สปาสีด้านหน้าให้ใหม่ได้นะคะ เก็บสีได้นะ เรามาดูล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ขอบแม็กนี่สีเดิมนะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ มาดูได้เนาะ เรายังไม่ได้ทำการสปาใดๆนะ แต่เดี๋ยวเราล้างสีดูดฝุ่นนะคะ ปะแป้งอาบน้ำนะ ขัดฉวีวรรณให้เขานะคะ เขาก็จะออกมาสภาพแบบรถป้ายแดงเลยนะ ยิ่งได้รถคุณภาพ ของโชว์รูม XHOMECAR เติมเข้าไปนะคะ เป็นรถเออล้อนี่ยางนี่ปุ้ยว่าอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะจะปี สิบเจ็ด นะ เดือน เจ็ด นะ อ่าถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ ถ้าจะเปลี่ยนยางก็ได้นะ ถ้าปุ้ยบอกประวัติคันนี้ก่อน พี่เอ็กซ์ค่ะลงไว้เมื่อเช้านะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถเอ่อเพื่อนบ้านในหมู่บ้านพี่เอ็กซ์นะคะ มีประวัตินะ แล้วก็ เจ้าของนะคะที่เลือกใช้รถนะ เป็นช่างเป็นวิศวะช่างกลนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วการดูแลเกี่ยวกับเรื่องรถในการ service รถมานะ ต้องดีแน่นอนเพราะเขาเอารถคันนี้ให้แฟนใช้นะคะกับลูกนะคะ ก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยเป็นอย่างดีอยู่แล้ว นี่เป็นรถแบบเป็นรถครอบครัวเนาะด้านข้างองค์ประกอบนะคะ ก็จะเป็นรถแบบ SUV นะอ่าเป็นสีขาวมุกนะคะ ปุ้ยบอกก่อนนะคะ แถบตัดนะด้วยโครเมียมด้านล่างนะคะ กับด้านจับ เปิดประตูนะ ให้ความเงาแวบมากนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยว่ารถเข้าใหม่นะ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีการทำอะไรเลย เป็นยังไงนะคะ รถของโชว์รูม XHOMECAR นะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะเป็นสัญลักษณ์ HARRIER นะ ทางก้าวขาขึ้นนะคะ ตัวสติกเกอร์นะ ยังไม่หลุดล่อนใดๆเลย นี่รถปี สองพันสิบหก สิบสี่จุดสิบหก จริงหรือเปล่านะคะ มาดูสภาพหนังเบาะการใช้งานนะคะ ไม่มีรอยย่นใด ๆ เลยนะคะ หนังเบาะอันนี้ปุ้ยให้ไปเลยนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เป็นแค่ฝั่งด้านซ้ายนะ ของด้านหน้าของคนขับกับคนขับนะคะ มาดูคอนโซลกลางนะ ก็กว้างนะสำหรับ HARRIER คันนี้ออกแบบมาดูดีมากเลย อ่าเรามาดูซอกประตูแบบพี่เอ็กเลยบอกแล้วว่ารถเราที่เราคัดนะคะ ถ้าอยู่ในการเลือก เอ็กซ์ สี่ นะพี่เอ็กก็จะบอกว่ารถไม่มีไขน็อตแน่นอนนะคะ รถคันนี้ทั้งคันนะปุ้ยบอกก่อนนะ มาเลยค่ะ มาดูซอกน็อตแบบพี่เอ็กนะ เพราะว่าคันนี้เห็นว่าไม่อาจจะไม่รู้ว่าพี่เอ็กจะเข้ามาในการเชื่อ เอ็กซ์ สี่ หรือเปล่า แต่ปุ้ยขอเจาะก่อนนะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ อยากได้จริงๆนะ เราบอกแล้วว่าเราลดเราคัดทุกคันนะ การันตีว่าไม่มีการชนหนักนะ ไม่จมน้ำนะคะ และทะเบียนถูกต้องนะ แต่บอกก่อนว่าทะเบียนคันนี้ไม่ได้ให้ไปนะคะ เข้ามาดูสภาพภายหลังนะคะ เบาะที่นั่งนะ ปุ้ยพามาดูสภาพก่อนนะสำหรับรถเข้านะคะ เดี๋ยว ยังไงวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะ จะเจาะรถนะ ถ้าไม่มีใครจองเข้ามานะคะ แต่ถ้ามีใครจองตอนนี้สนใจนะ รีบทักกันเข้ามาในเพจ XHOMECAR ได้นะคะ หรือโทรหาปุ้ยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ค่ะ สี่ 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 หก สี่ ห้า นะคะ โทรมาได้นะคะอ่าแต่งตกแต่งด้วยลายตรงนี้นะ เป็นลายไม้นะคะ ถือให้ความสวยนะ เป็นหนังนะคะ ครอบตรงนี้นะคะ สีดำเนาะ แล้วก็ตัดด้วยด้ายนะคะ สีครีมนะ กับตัวเหมือนสีตัดกับกับกับตัวเบาะนะคะ ตัวนี้นะเบาะสามารถเอนถอยหลังได้อีกนะคะ เวลานั่งนะไม่ได้เป็นทรงตรงแบบนี้นะคะ เราสามารถพลิกเผื่อเวลาเราจะนอนได้นะ ไปกับลูกนะคะ ไปได้เลยนะ สบายสบายนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูข้างหลัง นี่เป็นไงรถคัดของโชว์รูม XHOMECAR ไม่ต้องงงนะคะ ว่าพี่ๆเพิ่งเข้ามาเนาะวันนี้น้องปุ้ยมาไลฟ์ทำไมตอนเย็นนะคะ แค่อยากจะมาอวดรถเฉยๆ ว่ารถเข้าใหม่ คันนี้นะเป็น TOYOTA HARRIER นะคะ เครื่อง สองพัน เบนซินนะ ปี สองพันสิบ สี่จุดสิบหก นี่มาดูนะคะ มาดูช้าๆชัดๆนะ ด้านหลังมีรอยอะไรไหมนะคะ ไม่มีนะตัวนี้นะ เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะคะ เดี๋ยวฝุ่นเข้าเนาะ ไปด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นที่เติมน้ำมันนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเติมน้ำมันเนาะ ด้านหลังเป็นท้ายไฟฟ้า อันนี้ออกมาจาก J Auto นะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะ ขอบคุณนะคะที่ยังชมอยู่นะคะ และติดตามเพจ XHOMECAR นะคะ และกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับปุ้ยนะคะ และทีมงานทุกๆคนเลยนะคะ ที่คัดรถนะ ทุกคันนี่ก็รถคัดนะ อยากอวด อยากโชว์นะคะ กับสำหรับคันนี้นะ เป็นประตูหลังไฟฟ้านะคะ อ่า เป็นประตูหลังไฟฟ้านะ ให้ความสะดวกสบายนะคะสำหรับ SUV ของ TOYOTA HARRIER คันนี้นะคะ มาดูด้านหลังนะ นี่นะคะ สติกเกอร์นะ นี่คือรถคัดของเราจริงๆ นี่สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ สองฝั่งนั้นเรียบเนียนสนิทนะคะ อาจจะมีรอยขูดนิดหน่อยนะคะ แต่พลาสติกยังไม่หลุดออกนะคะ เก็บพื้นที่สัมภาระด้านหลังได้เยอะนะ ด้านกลางก็พับเบาะได้นะคะ อ่า เดี๋ยวปุ้ยไม่อธิบายแบบนั้นช้าๆชัดหมดเนาะออปชั่นนะ มาดูก่อนว่าอุปกรณ์อะไรเหลือบ้าง เป็นไงคะ กับรถคัดของโชว์รูม XHOMECAR นะคะเพจคัดมากับมือนะ แล้วก็ จากเจ้าของเดิมก็รักรถมากอยู่แล้วนะคะ เราก็อยากส่งต่อให้นะคะ กับเจ้าของรถคนใหม่เนาะที่รักรถนะคะ อยากได้รถดีๆไปใช้นะคะ ก็คันนี้แนะนำนะ ใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ เป็นไงบ้างล้อพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะคะ ไม่ได้มีการแกะใช้ใดๆนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็ยังมีนะ สำหรับตัวนี้นะ อ่า เป็นไงกันบ้างกับอุปกรณ์ค่ะ ครบครันนะ เดี๋ยวปุ้ยขอปิดก่อนนะคะ ปิดง่ายๆแบบนี้นะ เป็นไงมาดูซอกตรงนี้นะคะน็อตเนิร์ดยังอยู่บอกแล้วเราไม่เล่นรถชนนะ รถเราก็คัดทุกคันนะคะ เป็นไงกันบ้างกับรถ ที่เพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ปรุงแต่งใดๆนะคะ ปุ้ยให้พี่ๆแฟนเพจที่น่ารักของปุ้ยทุกคนนะคะ ได้ดูก่อนนะเผื่อมีท่านไหนนะคะ สนใจรุ่นนี้อยู่และอยากได้ SUV นะ ในราคาล้านต้นเท่านั้นนะล้านหนึ่งเท่านั้นนะ เดี๋ยวมาฟังราคาอีกทีนะคะ ว่าล้านเท่าไหร่นะคะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ ปุ้ยบอกแล้วนะ อ่าให้ความสะดวกสบายนะคะ ราคาขนาดนี้นะ จับต้องได้แน่นอนใช้งานได้จริงนะ วันนี้พี่อยากไปเชียงใหม่นะ พี่ก็ขับ HARRIER คันนี้ไปได้เลยนะ เพราะ service มาดีจริง ๆนะคะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ อุปกรณ์ตกแต่งข้างหลังก็ แบบนี้เลยนะอ่าแต่บอกก่อนย้ำอีกครั้งนะคะ เจ้าของเดิมเอาทะเบียนคืนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันบ้าง มีรอยตรงไหนบ้างนะคะ ที่ปุ้ยเห็นด้วยตาปุ้ยนะ รู้สึกจะมีรอยตรงนี้หน่อยนึงนะคะอ่าตรงนี้แก้ได้นะคะ เดี๋ยวทางเราแก้ให้นะ แต่บอกก่อนว่าจะไม่แก้จนกว่าจะมีพี่ๆท่านใดจองนะคะ เราจะทำรถแบบนั้นนะ อ่า ไม่มีการย้อมนะคะรถของทางเรานะให้มาแบบไหนเป็นแบบนั้นเลยนี่สภาพเบาะด้านหลังโดยสารด้านหลังนะคะไม่มีรอยย่นเลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องมีใช้งานแหละเพราะว่าพี่เขามีลูกนะคะได้นั่งนะแต่ที่พี่เอ็กซ์บอกว่าลูกๆโตกันหมดแล้วนะคะพี่พี่เขาก็เลยขายรถคันนี้ให้กับพี่เอ็กซ์นะคะเพื่อมาส่งต่อให้กับลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะรถสภาพดีๆแบบนี้นะคะไม่ควรพลาดเนาะเป็นไงดูขอบประตูนะคะที่พี่เอ็กซ์พาดูนะซีนนี้ยังไม่มี ออกจากโรงงานเดิมๆเลยก็ว่าได้นะคะนี่คือรถคัดของโชว์รูม XHOMECAR ของเรานะคะปุยบอกย้ำเสมอนะว่าเราไม่เล่นรถจมน้ำนะคะเราไม่เล่นรถชนหนักนะทะเบียนถูกต้องนะคะและที่สำคัญเลขไมล์แท้นะคะเราไปดูเลขไมล์พร้อมๆกันตัวนี้สามารถใช้ถือรีโมทอยู่ก็เปิดตรงนี้นะคะสั่งปลดล็อกได้นะ ค่ะเข้าไปดูเลขไมล์กันก่อนเลยเลขไมล์นะคะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสามสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นเป็นยังไง กับรถคัสที่เพิ่งเข้ามานะคะเทียบกับจำนวนปีนี้ถือว่าใช้งานน้อยนะสำหรับ SUV ที่ใช้งานจริงๆนะคะอุปกรณ์ออปชั่นเนาะก็เพียบพร้อมนะคะมาดูด้านหน้านะปุ้ยไม่ไปบอกออปชั่นนะแต่ปุ้ยจะมาพามาดูรายละเอียดของรถนะคะด้านหน้าไม่มีเยิ้มนะคอนโซลด้านหน้านะคะบอกเลยว่าไม่ได้ตากรถตากแดดแน่นอนนะคะรถคันนี้จอดในที่ร่มนะและดูแลเป็นอย่างดีแน่นอนนะคะพวงมาลัยนะบอกเลยว่ากริบนะคะยังไม่มีรอยใดๆนะ ยังไม่มีรอยใดๆนะคะคอนโซลด้านหน้านะ จอทีวีนะคะยังติดอยู่สติกเกอร์อยู่ไหมอ่านี้ไม่มีนะคะให้ดูช้าๆชัดๆไปพร้อมๆกันนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้ขับง่ายสะดวกสบายนะคะกุญแจเรามีให้สองดอกนะมีกุญแจสำรองให้นะคะ มาดูกันบ้างนี่บอกเลยว่ายังเห็นฝุ่นอยู่เข้ามาได้นะคะนี่ฝุ่นจากเดิมนะนี่รถเพิ่งเข้านะยังไม่ได้ทำอะไรนะคะแต่ไม่มีเปื่อยนะคะไม่มีเปื่อยนะ เป็นไงกันบ้างคะช่องนี้อุปกรณ์ครบครันเหมือนเดิมนะคะอ่าไม่มีเปื่อยนะไม่มีอะไรแตกหักนะคะอุปกรณ์เดิมๆจากโรงงานครบนะคะ เป็นไงกันบ้างกับภายในของ TOYOTA HARRIER นะคะปี สองพันสี่จุดสิบหก เครื่อง สองพัน คันนี้นะเป็นเบนซินนะคะนี่ปุ้ยพาดูแบบมาดูซอกประตูฝั่งนี้นะเผื่อพี่ๆจะได้เห็นช้าๆชัดๆนะคะนี่คือรถคัดนะถ้าเป็นพี่เอ็กซ์นะบอกเลยว่ารถไม่มีขายนะน็อตไม่มีขยับนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะขอโทษที่ล้อพี่เอ็กซ์นิดนึงนะคะมันเป็นคำพูดติดปากจริงๆนะปุ้ยฟังแล้วก็เวลาเลือกรถนะคะเราก็ทำให้รู้สึกว่าเออเรามีความรู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนาะเพราะปุ้ยก็เป็นผู้หญิงหลายๆท่านก็ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกเหมือนกันเนาะปุ้ยก็มาศึกษาจากที่นี่เหมือนกันนะคะกับการเลือกรถนะคะ เราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ว่ามีน้ำมันเยอะไหมรถแบบนี้เข้ามานะคะ เป็นยังไงนะ ไม่มีเยิ้มเลยนะคะ หนังหนึ่งนี่ไม่มีเยิ้มไม่ได้ตากจอดแบบแดดแน่นอน เป็นไงกันบ้าง สวยงามกระชับฝั่งนี้ที่ใช้งานจริง มาดูสติกเกอร์ยังอยู่ ที่เขายกขาขึ้นปุ้ยว่าน่าจะสูงกว่าปุ้ยอ่ะเพราะว่าปุ้ยตัวเล็กรู้สึกว่า เออต้องต้องเขย่งนิดหน่อยอะค่ะ เวลาขึ้นนี่พี่เขาต้องรักษาขนาดไหนคะ นี่คือรถคัดของโชว์รูม XHOMECAR ของเรานะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะก็ทักปุ้ยเข้ามาได้นะคะ ในเพจ XHOMECAR ก็ได้นะคะ inbox เข้ามาเลยสนใจคันนี้นะ Harrier ค่ะ น้องปุ้ยค่ะ ทิ้งเบอร์โทรหรือ Line ID ไว้นะ เดี๋ยวปุ้ยให้ข้อมูลกลับนะ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ อ่า คันนี้ยกได้เลยนะ ไม่มีเท้าค้ำไอ้ไม่มีต้องใช้แบบตัวนี้นะ สามารถเปิดได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยนะคะ ปุ้ยขอขอบพระคุณนะคะ เป็นไงนี่รถยังไม่ได้ทำการสปานะคะ ห้องเครื่องใด ๆ เลยนะ นี่รถเพิ่งเข้าจากเจ้าของเดิมพี่ดูเอาแล้วกันว่ารถปี สองพันสิบสี่ตัวสิบหก นะ สภาพยังขนาดนี้ ถ้าบอกมาอีกนิดนึงเลยมาเลยค่ะ ข้างหน้านะน็อตไม่มีไขนะ ไม่มีแกะนะ สภาพแบบเดิมๆนะคะ เข้าไปเลยนี่ดูช้าๆชัดๆกันนะ ที่พามาชมแบบเร่งด่วนไม่รอพี่เอกนะคะ บอกเลยว่าไม่รอเพราะปุ้ยอยากขายนะคะรถสภาพดีๆ แบบนี้เข้ามานะ ปุ้ยไม่ชักช้าอยู่ใยเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะ อย่าช้านะเป็นไงกันบ้าง เจาะลึกแบบนี้ กับรถเพิ่งเข้าห้องหน้าห้องเครื่องยังสะอาดขนาดนี้ แต่ได้คุณภาพของโชว์รูม XHOMECAR ติดตัวรถไปแน่นอนนะคะ เพราะเราสปาสีสปาภายในนะ และเคลือบแก้วมูลค่าฟรีให้อีก สองหมื่น บาทนะคะ พร้อมดูแลหลังการขายนะ รถทุกคันของเรานะคะ สาม เดือนหรือ ห้าหมื่น กิโลนะคะ ปุ้ยย้ำไปตลอดแล้วนะว่าเราเราไม่เล่นรถจมน้ำไม่เล่นรถชนหนักนะคะ ทะเบียนถูกต้องนะที่สำคัญเลยเราไม่เล่นรถกอไม้นะคะ คันนี้นะ เลขไมล์นะที่ปุ้ยบอกไปนะ แปดหมื่นสี่พัน นะ หลัก สามสิบ กว่ากิโลเท่านั้นนะ บอกเลยว่าน้อยมากๆ ใช้งานน้อยมากๆนะคะสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันกับรถ SUV ขนาดนี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สอบถามข้อมูลกับปุ้ยได้นะ ออกห้างเป็น สาม ล้านนะคะ แต่วันนี้นะคะ XHOMECAR ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะคะ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะ ดาวเพียง หกหมื่นห้าพัน นะคะ และดอกเบี้ยเริ่มต้นนะ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ส่ง หก ปีนะ สบายสบายกระเป๋าเลย สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถออกศูนย์ J Auto Import นะคะ service ที่ J Auto Import เช่นเดียวกันนะคะ รถมีประวัติเช็คได้นะ รีบจองกันเข้ามาหานะคะ รถมือ สอง มีคันเดียวนะคะ ปุ้ยฝาก TOYOTA HARRIER ปี สองพันสิบสี่จุดสิบหก เบนซินเครื่อง สองพัน นะคะ กับราคาขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อย่าลืมนะจัดไฟแนนซ์ได้ล้านหนึ่งแสนนะคะ ดาวเพียง หกหมื่นห้าพัน บาทเนาะ ผ่อนสบายๆนะคะ สองหมื่น บาทกับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ วันนี้ปุ้ยขอฝาก HARRIER ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพอสปาเสร็จอาบน้ำแล้วให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมามาไลฟ์นะ ถ้ายังไม่มีคนจองนะเข้ามานะคะ ปุ้ยจะพามาไลฟ์ดูออปชั่นและรายละเอียดเพิ่มเติมนะ วันนี้ขอพาดู ตัวรถที่เราคัดเข้ามานะ อากาศจะมีแบบบาดแผลสะเก็ดนิดหน่อยนะ จากกันชนด้านหน้านะคะ และก็ด้านข้างที่มีมีรอยบุ๋มนิดนึงนะคะนั้นที่ปุ้ยเห็นนะจากที่ดูด้วยตาเปล่าของตัวเองนะคะ ก็พาพี่ๆชมแล้วเนาะใครสนใจอย่าลืมนะคะ รีบทักกันเข้ามาค่ะนะคะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านกันดีๆนะคะ เดินทางกลับบ้านดีๆนะคะ